ใส่ไอ้ storm หายไปแล้วอ่ะเนี่ยมันกล้าบอกว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้โอ้นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้
อืม เนี่ยอยู่ จะเป็นนักตกปลาไอ้เหี้ยเนี่ย มีอะไรฉันช่วยไหม
เอ้ยเป็นยังไงบ้างมีอะไรฉันช่วยหรือเปล่า
แตงขอบคุณเลย
เอาเราจะขอบคุณทำไมอ่ะ
เอานี่ไงได้มาแล้วใช่ได้เบ็ดมาเลยได้แล้วก็ได้เหยื่อ
อุ้ยให้เบ็ด ได้เหยื่อเอามี shop
ใช่ shop ก็คือแบบ buy เบ็ดอ่ะ
อ๋อขายปลาเฮ้ยขายปลาได้ด้วยหาเงินหาเงินตัวละสิบบาท
ใช่ใช่ เออ
เฮ้ยมี fish index ด้วยว่ะโอ้
โอ้ยเอาว่ะ
แม่งมีแบบจับครบทุกชนิด job stat เฮ้ย
เออใช่มี up stat ตกปลาด้วยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะไม่ไม่ไม่คือ อ๋อมันไม่ใช่ subclass แต่มันเป็นอันนี้เหรอมันเป็น
ใช่
job เหรอ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นแบบ job อาชีพอะเหมือนแบบ
เดี๋ยวซื้อเหยื่อก่อน
ช่างต่อเรืออะไรเงี้ย
ซื้อเหยื่อเลยซื้อเยอะ <laughs> แล้วทำไมต้องเป็นระบบ craft เลยยังดีระบบ craft มันสแปมได้อะ
เออ
เนี่ยคลิกรัวๆมันจะซื้อได้เยอะๆ
เออ
ไปลองตกปลาดิ
มึงจะทำอะไร
เฮ้ยบอกว่าปลาตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาก ปลาตัวใหญ่มาก
เฮ้ยเสกไม่ได้ดิน้อง เฮ้ยเบี่ยงเลย
ปึ๊บ
เอา
เอ้า
ควายมึงเบี่ยงดีๆปล่อย
ก็ดีแล้วเนี่ย
นิ่งๆอ่ะมึงจะขยับทำที่อะไรอะ
มึงยิงใคร เฮ้ยตกยังไงอ่ะ
ก็ลอยฮะ
เนี่ยนะ
เออเนี่ยปลาขึ้นแล้วเนี่ย
อ๋อ โว้
หัวที่
เออหลอดแม่ง เหมือนเหมือนเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้ยห้ากิโล
ได้ซีออสเตเชียน เป็นครั้งแรกที่คุณพบด้วยนะ เอาละทำไงเอา
อ๋อ
เจ้าทะเลคุณตีเฮ้ยเดี๋ยวนี้อู้ summer token ยี่สิบสี่อันว่า ทำไมมันได้ง่ายจังอ่ะ
เออ มันใช้ตั้งห้าร้อยอัน
<laughs> จมน้ำเกือบตาย อุ้ย perfect ว่ะมาว่ะรอบนี้ต้องได้เจ้าทะเลแน่นอน อุ้ยมี boost โชคด้วยอ่ะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ boost จากเพื่อนปะเนี่ย
มันน่าจะมี
เฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวว่าปลาไม่ค่อยดิ่นนะอาจจะน่าจะเป็นตัวที่ยังไม่ค่อยโหดตกได้เจ้าทะเล ได้ตัวอะไร
แล้วตกไปตกอยู่ดีกี่ไอ้เหี้ยดีกี่ฟ้ามันหกอ่ะ
ไอ้สุ่มผลเท่าไหร่ห้าร้อยป่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันไปทำอย่างอื่นไม่ได้ เฮ้ยมีสมบัติด้วย
ใช่ใช่มีโอกาสตกได้สมบัติไอ้เหี้ยส้มเนี่ย
เฮ้ยได้ sunken chest ด้วยน้องกู
ใช่เปิดดิ
sunken rod ไงมาอีกแล้ว
มันมีโอกาสได้แบบรองเท้าบูทหรือแบบอะไร
เฮ้ยโอ้นี่ไงวิธีหา
ใช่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 
อ่ากูกำลังบ่นพอดีว่ามันหายากคัมภีร์ได้มาแล้ว วิธีหาคัมภีร์แบบแม่ตกทั้งวัน ไม่คือมันชอบเด้งกลับมาเหมือนไอ้แบบตกปลาเลย หลอดมันเด้งแรงมาก
กูดูเอมเบอร์ฟอร์ส
อุ้ย เฮ้ยได้ขวดอีกแล้ว กี่สูตรแล้วเนี่ย ได้ หุ้ย Fortune X Extra ได้แล้วเหรอ เดี๋ยวขอซื้อเหยื่อกัน กลัวเหยื่อหมด
แบบรอเลย แบบไปชิมรอเลย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูตามเดี๋ยวกูตาม
กูตาม ว้าวกลับมาไม่ให้เลย
เฮ้ยยอเวลเก็ตเพิ่ม
แต่ดีโดนผ่านไปดู
เฮ้ยคูณหน้าออกเป็นมีคนแรกเพิ่มมาอย่างแรกสตอรี่มากเลย มีคิซึเนะ
อืม
เฮ้ยลงดันครับ
เฮ้ย A storm is a port ว่ะ
ไม่รู้ เฮ้ย
มึงเข้าฝั่งไหนทหารเรือ
ทหารเรือทหารเรือไหนสตอมอยู่ตรงไหนวะโอ้โหมองไม่เห็น อยู่ก่อนไหนวะ
ไหนอะ storm อะ storm storm
อยู่ก่อนไหนเนี่ย
ต้องระเบิดไอ้ต้นไม้
โอ้นี่นี่นี่ เนี่ยมันมีมันกดเข็มทิศดีกดเข็มทิศมันบอกได้ว่ะสตอมอ่ะเห็นไหมอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เออว่ะ
อยู่ไอ้มันอยู่เกาะนั้นเป้าเกาะน้ำแข็งอ่ะว่าไปไหมว่า เฮ้ยยังไงเฮ้ยเอ้าแล้วตกยังไงอ่ะ
อุ้ย ตกเนี่ยไอ้เหี้ยตกแม่งเลย
ตก ตรงนี้เลยตรงพื้นเนี่ยนะ
ตกเหี้ย
มันฟ้าผ่ายังไง ทำไม storm ไม่ทำให้ตรงน้ำ เฮ้ยเนี่ยมันผ่าฟ้ามันผ่าลงพื้นอ่ะ เฮ้ย Electric Soldier ดูดิตัวนี้มันติดไฟฟ้ามอนตัวนี้ติดไฟฟ้าเนี่ยเออมันติดเอฟเฟกต์ไฟฟ้าเหมือน
เออ
Mutate Grow Garden อ่ะ เนี่ยตัวเนี้ยมันติดอ่ะ
อืม
งัดหัวเลยตีไฟไอ้น้อง โอ้กูติดฟ้าผ่าจะได้ summer token
อ๋อ
มันจะมันจะสุ่มช็อตใส่ไอ เอ็น พี ซี อ่ะฟ้าผ่า
อ๋อแสดงว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับไอ้นั่นนี่หว่าไม่เกี่ยวกับตัว
แสดงว่าตกปลาไม่น่าเกี่ยวกับฟ้าผ่าแน่เลย
อืม
แต่ว่าติดตัวเดียวเองนะ ไม่เนี่ยผ่าอีกแล้วโอ้โหผ่าแล้วไม่ติด <laughs> กดมันกด มันกดเอ้ยติดดีว่ามันต้องปิดเปิดใหม่เว้ยเฮ้ยติดสองตัวเลย ตัวนี้กับตัวนู้นอ่ะมันก็เปิดเคนดิ
อ๋ออ๋อมีชื่อเรา
เออมันจะมี electric ไฟอยู่ข้างหน้าเนี่ยได้ summer ยี่สิบอันเลยนะ รัดเลยนะน้อง
เอาโว้ยเลย
<laughs> ไม่แบ่ง
โอ้เว้ย
ใช่เหรอเออว่ะเอาตีไปได้ตกปลาก่อน ก็ว่าทำไมรอบนั้นตีแล้วมันได้ summer token ก็ถูก หายอย่างนี้นี่เอง คือผ่ายแล้ว
ปั๊ม
แต่ว่า summer token เอ้ยแล้วประตูนั้นมันรัดยังไงประตูโลกสามอ่ะ
ติดจากไหน
เอาเรายืนบนน้ำเออ
ดูเรื่องผ่านเรา
มันจะเป็นประตูที่มันเป็นแบบมันเป็นแสงสีทองทองไอ้พายแล้ว
โอ้โหแล้วคุณตกแล้ว
เว้ยมันเมื่อกี้มันขึ้นกระดึงได้ยังวะลืมเห็น ลืมมอง
อืม
ลืมมองมองแต่มอนข้างหลัง แต่จริงๆไอ้มาอย่างนี้ไม่น่ามาตกปลาน่าจะมาตีมอนมากกว่า มันโอกาสมันมาน้อยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมาเป็น
เฮ้ย
โอ้ เออ
โอ้ยโลกจะระเบิด
เป็น
เซล
ดูสังเกตเลยนะ เอ้ยเดี๋ยวต้อง
สีอะไรซันเคนสีอะไร
เออได้หนึ่งพันแปดเมตรชื่อนี้สีอะไร
มีผ่ายแล้ว มาลาไปเยอะไปเยอะแท็ก
คือเลย
เฮ้ย มาลาได้ได้ ไปโต
ข้างบนไม่ผ่านเลยพี่ยังไม่ผ่านเลย
ใช่ใช่มันผ่าแค่ใกล้ๆนะมันผ่าแค่ฝั่งนี้เลยข้างบนมันชื่อมันก็เหมือนเดิมอ่ะเฮ้ยฝั่งนู้นผ่าดิทางขวา นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ฟ้าผ่าเออไอ้วิ่งเร็วเอ้ย
โอ้โหเลย
เอาไปดิมันก็ไม่ตีดิ
ที่อะไร
เนี่ยมึงไม่เปิดมึงไม่มีเคนเหรอ
ก็เปิดแล้วมันก็ขึ้นคีย์โซเจอร์เลย
ปิดเปิดใหม่มันต้องปิดเปิดใหม่ชื่อมันเปลี่ยน
อ๋ออ๋อ เออว่ะ
มันเปิดค้างไม่ได้ต้องปิดเปิดใหม่
เลย
มันไม่ real time
เออยี่สิบสองตอนนี้ยี่สิบแล้ว
เออปกติกูได้ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบเอ็ดเลยนะมันเยอะมากเลยอ่ะเอากระสุนหมด สุนปืนหมด เออผ่ายแล้ว เอาไปตีกูตีเองแล้ว นี่หิวเหรียญมากไม่รู้ทำอะไรได้เก็บไปก่อน ผ่าดิ เฮ้ยผ่าแล้ว ไปตีก่อน เอ้าเดี๋ยวมันผ่ายังไงเนี่ยทำไมชื่อไม่เปลี่ยนวะ
ห้าร้อยนะใช่ได้
มันผ่าแต่ชื่อไม่เปลี่ยนคืออะไรผ่าไม่โดน เปลี่ยนเลย ได้เท่าไหร่ สองร้อยแล้วทำไมไม่ได้น้อยจังวะตัวยี่สิบเลยนะ อุ้ยมันผ่าสองตัวเลยเปล่า โอ้มันมันผ่าโดนสองตัวแต่มันแบบมันล็อกให้แค่ตัวเดียวอะมันจะติดอะ แต่ว่าโอ้ยอยู่นานอยู่นะดูดิ อยู่โคตรนานเลย เราเข้าเซิร์ฟมามันเข้าเซิร์ฟมาฟ้าผ่าพอดีอะ ใส่ละ <laughs> เคลียร์กัน เอ้า เฮ้ย
เออที่เห็นมันตีอยู่เนี่ยมันตีต้นไม้
สองแปด ตีต้นไม้แล้วมันหล่นลงมาเลย
โอ้โหพังต้นไม้แล้วมันก็มอดเนี่ยหม้อมันก็ออกมาหมดเลย
What the fuck
หม้อมันอยู่ตรงเนี้ย
อะไรคือพังต้นไม้แล้วมีหม้อออกมา
หม้อ
นี่เหรอนี่ไงหม้อเอา อะไรวะเอามันเป็นเอฟเฟกต์
หม้อกูต้องคาบเอาหรือเปล่าวะ ที่บอกว่าต้องบอกว่าใช้ไม้อะไรนะ
หรอต้องอ๋อเรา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 ต้องสร้างหม้อเนี่ยกดบิวได้อ๋อ
โอ้เออนี่นี่กดบิ้วไง
เอาไม้มาสร้างเป็นหม้อ
โอ้ ยี่ซิลเลสมันแข็งมาก
เอ้ยโอใช้ไม้อันเดียวเองเหรอ
ใช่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 
กด E เลย fish kebab
ดีแล้ว
change recipe โอ้ยนี่ไงทำปลาทำ
แล้วโลกนี้แบบมี เอ็น พี ซี อะไรไหม
ไม่รู้แฮะเดี๋ยวเราลองคาบดูก่อน fish kebab ทำอะไรได้
เดี๋ยวสุ่มกดบิวมีกล่องสุ่มที่ติดไฟ สุ่ม
ก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ consumable
เฮ้ยสุ่มโลกนี้ก็สุ่มได้เหมือนกัน
equip เฮ้ย กินแซบเลยน้องๆ เฮ้ย drop ได้ด้วยเหรอ drop ให้คนอื่นได้ด้วยเฮ้ย
มีให้กดสติงใช่ไหม
แบ่งแชร์คนอื่นได้ด้วยป่ะ กินแล้ว
เฮีย
อะไรอะ Rapid พี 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 Legend for โอ้โห
แบบพี่โดนวัยรุ่นคนสายฟ้าลุมไง โอ้โห
ลาวานี่น่าจะกันลาวาได้ใช้แค่อุ้ย ลาวาใช้ common โอ้ใช้ common สามตัวเลยเหรอวะ เยอะนะเนี่ย เฮ้ยนี่ไง Loot Seeker ลองดูดิ
ช้านานเลย
common สามอัน
ช้านานแล้วก็ไม่ดูนะ
น้ำยา Loot Seeker
โอ้ยเอฟเฟกต์ไม่มาเลย
เฮ้ยใครวะเนี่ย เอาเปล่าเอาเปล่าเพื่อนเอาเปล่า
โอ้โห อะไรเนี่ยเหี้ยจุดไม่ใส่เลย
เฮ้ยมันมันไม่ตีกูด้วยอ่ะกูกำลังหุงข้าวอยู่ จีกินดิ อันนี้ รีโวโอ้โห <laughs> โอ้ทำให้เห็นกล่องเฉยๆทำให้เห็นกล่อง ทำมาทำไม
อืมอันนี้คืออะไรวะ อืมแม่งแปลกๆจัด โอ้โหแม่งที่จริงมันต้องอะไรแบบนี้
อันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะยาแห่งความโมโห
เหี้ยทำลายไปทั้งหมด เหี้ยอะไรพวกมึงเนี่ย
Enemy target you แล้ว
เฮ้ย
ทำมาทำไมเนี่ย
โอ้โหแม่งเปิดนี้ไง
เนี่ยมันอัปเดตระบบความเกลียดชังมาไม่รู้อัพมาทำไม
เฮ้ย เฮ้ย
Berserk ยา Berserk Berserker ตีแล้ว เอ็น พี ซี แรงขึ้นสิบเปอร์โอ้
โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่โปรเนี่ยไอโอคูซาซ่าเนี่ย
แร
ใครจะลงดันไหมสภาพมึงดูแม่งแหลกชิบหายเนี่ย แหลกเหี้ยอะไรขนาดนี้เนี่ยแหลกเพราะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมัน
ฟอร์จูน
มันเล่นสายฟ้าเนี่ย
เฮ้ย อันนี้ยากินแล้วได้เงินเยอะ เป็นรูปเงิน
ผม ผมแม่งแหลกเกินสายฟ้า
ดรอปเงินมากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ทำไมมันมีแต่ยาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ดูก่อนว่ามีมอนเตอร์ มีมอนไหนหรือเปล่า เฮ้ยมีเปล่าวะเออมี
ไหนๆก็ได้ไหนละ ขอทำยาเลย
มี อ๋อมีมีมี
เฮ้ยมีด้วยเหรอไอตัวเอาเบ็ดนะนะ
อยู่ตรงท่าเรือสาวเออ ไปไป ไม่ใช่ขวดอะไรมันไม่มี
เฮ้ยขอเนี่ยตกปลาก่อนอีกหนึ่งทีนึงเนี่ยใจเย็นๆดิ ใจเย็นเพื่อนตกปลาแป๊บนึง
ไม่มีจริงแล้วของของแถวแม่ง
ตรงนี้มันมี quest อะน่าจะต้องมาเกาะอยู่โลกนี้แหละเพราะว่ามี quest ให้ทำ นี่ไงตกปลาได้แล้ว แล้วทำยังไงต่อ แล้วไงโอ้ตกน้ำ quest เฮ้ยส่ง quest เลย อุ้ยได้เงินด้วย
มันเป็นอะไรวะ
ได้มาหมื่นนึงอ๋อแต่ว่า ไม่มี quest น่าจะต้องรอสิบนาทีเหมือน Elite แน่เลย คิดว่า